สังเกตตรงไหน ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะนักเรียนทุกคนและท่านผู้ปกครองของชั้นป .1 ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูจำเนียรวันชวี จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ต่อจากครูอ้อมนะคะ วันนี้เราจะเรียนเป็นชั่วโมงที่2นะคะ นักเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรานะคะ นะนักเรียนเห็นไหมสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เห็นไหมคะเขาบอกว่านักเรียนลองมองภาพสิคะเมื่อสำรวจบริเวณรอบๆบ้านจะพบสิ่งมีชีวิตมากมายเลยเห็นไหมมีทั้งพืช เห็นไหมคะเห็นแครอทไหมเห็นแครอทไหมมีสัตว์เห็นไหมมีหมามีสุนัขมีผีเสื้อเห็นไหมคะมีนกเห็นไหมอันนี้คือพืชสัตว์แล้วก็คนคนก็คือตัวอะไรตัวเราเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีพืชมีสัตว์ นะแล้วก็มีคนนะคะรอบๆตัวเราจะมีสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าสิ่งนั้นมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตเราไปดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ เรียนเห็นไหมคะลักษณะของสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ต้องหายใจได้สิ่งมีชีวิตต้องหายใจได้นะคะ สอง สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหารได้นะคะ สามสิ่งมีชีวิตต้องเจริญเติบโตได้เจริญเติบโตแปลว่าอยากโตน้อยๆก็โตขึ้นโตขึ้นอย่างนี้เรียกว่าเจริญเติบโตนะคะต่อไปสิ่งมีชีวิตต้องออกลูกออกหลานได้หรือเรียกว่าสืบพันธุ์ได้ออกลูกออกหลานนั่นเคยเห็นลูกสุนัขใช่ไหมคะแม่สุนัขออกลูกสุนัขมาเนี่ยเขาเรียกว่าออกลูกออกหลานนะให้จำนวน สุนัขมันเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปเรียกว่า สิ่งมีชีวิตต้องทำไมได้ด้วยขับถ่ายได้นะคะสิ่งมีชีวิตต้องขับถ่ายนะคะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตต้องทำไมด้วยเคลื่อนที่ได้จะมีสิ่งมีชีวิตเดียวที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ก็คืออะไรพืชจำไว้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตเห็นไหมคะลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีอะไร หนึ่งหายใจได้สองกินอาหารได้สามเจริญเติบโตได้สี่ออกลูกออกหลานได้ ห้าขับถ่ายได้ หกเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนี้เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตนักเรียนจำได้ไหมคะนะถ้าเราไปสังเกตสิ่งใดถ้ามีแบบ6อย่างนี้แสดงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตไปรูปสาม นักเรียนมาดูเมื่อกี้เราดูภาพแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าสิ่งไหนมีชีวิตเห็นไหมนักเรียนดูสุนัข นักเรียนคิดที่สุนัขทำไมมันมีชีวิตเพราะมันทำไมได้เคลื่อนที่ได้ หายใจได้กินอาหารได้แล้วมันก็ออกลูกออกหลานเป็นสุนัขตัวใหม่ได้ด้วยนะคะต่อไปอะไรมีชีวิตอีกกระรอกเห็นไหม กระรอกมันกระโดดได้เคลื่อนที่ได้นะกินอาหารได้ดูนก เห็นไหมคะนกมันทำไม กินอาหารได้หายใจได้แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้โดยการทำไมคะบินใช่ไหมคะต่อไปดูผีเสื้อเห็นไหมผีเสื้อก็เป็นสิ่งมีชีวิตนอกจากผีเสื้อแล้วอันนี้เรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เห็นไหมคะที่ครูพูดมาสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ส่วนตัวเราเห็นไหมตัวเราคนคนก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนเป็นมนุษย์เป็นคนนะคะต่อไป นะคะมีสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งคือพืชนักเรียนในภาพมีอะไรต้นดอกไม้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะแครอทเห็นแครอทไหมคะแล้วก็พืชต้นใหญ่ๆที่นกเกาะอยู่เห็นไหมลูกอันนี้เป็น พืชเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เห็นไหมคะพืชจะเคลื่อนที่ได้ต้องอาศัยใครพาไป คนนะคะคนจะพาไป แล้วก็ทำไมสัตว์เช่นนก นักเรียนสงสัยไหมทำไมสัตว์มันพาไปได้อย่างเช่นนกมันไปกินผลไม้ใช่ไหมในผลไม้มันก็มีอะไรอยู่เมล็ดในเมื่อมันบินผ่านไป มันเกิดอุจจาระหรือไปตกที่ใดเมื่อมีฝนหรือมีน้ำตกลงมานะน้ำชุ่มชื้นได้ดีเมล็ดมันก็จะทำไมงอกนี่แหละการที่เราเรียกว่าสัตว์นำ พืชเคลื่อนที่ไปได้นะคะเพราะฉะนั้นพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ต้องอาศัยคนและสัตว์พาไปนะคะ ต่อไป นะคะนะเราจะมาดูนะคะ เราจะลองมาฟังเพลงใครร้องได้ร้องตามเลยนะคะว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นยังไง
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
นักเรียนเห็นไหมคะ เด็กๆหยิบชี้ขึ้นมาเตรียมเลยนะคะ เปิดหน้าที่คุณครูขึ้นมานี่นะคะ แล้วทุกคนก็หยิบดินสอ เอาดินสอสีใดสีหนึ่งมานะคะเราจะมาลองดูซิมาทดสอบสิคะว่านักเรียนสามารถ จำแนกได้ไหมว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตฟังนะคะ เรียนดินสอเสร็จยังคะอ่ะเด็กๆสีก็ได้ค่ะนะคุณครูสั่งว่า ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่มีชีวิตเรามาดูกัน นกมีชีวิตไหมคะ นกมีชีวิตไหมถ้ามีชีวิตวงกลมไป ต่อไปดูอูฐ มีชีวิตไหมเอ่ยเราต้องคิดสิ่งมีชีวิตกินอาหารได้เคลื่อนที่ได้ มันใช่ไหมต่อไปมีอะไรอีก ต้นไม้มีชีวิตไหมเอ่ยคุณครูไม่รู้นะคะลองคิดดูต่อไปยีราฟ ต่อไปอะไรคะ ม้า มีชีวิตไหม ถ้ามีชีวิตวงกลมไป ที่เหลือมีอะไรอีกคะลิง ลิงมีชีวิตไหมเอ่ย ต่อไปอีกงู งูอยู่ไหนเห็นงูไหม มีชีวิตไหมคะช้าง มีไหม ต่อไป มีสัตว์อะไรเอ่ยนักเรียนบอกครูซิรูปนี้รูปอะไรเอ่ยคะมีชีวิตไหมคะ ถ้ามีวงกลมไปนักเรียนคิดวิเคราะห์เองต่อไปดูในบ่อน้ำบ่อน้ำมีนกนกตัวนี้มีชีวิตไหมเอ่ย ต่อไปจระเข้อยู่ในบ่อมีชีวิตไหมคะถ้ามีชีวิตวงกลมเลยค่ะนักเรียนคิดเองนะคะอ้าวหาดูมีอะไรอีกหมี อยู่ไหนเอ่ยมีชีวิตไหมคะมีวงกลมไป นะต่อไปสิงโต มีชีวิตไหมคะ มีวงกลมไปเลยนะคะ ต่อไปสุดท้ายรูปอะไรเอ่ยคะ มีชีวิตไหมเอ่ยวงกลมไปเพราะนั้นนักเรียนจะวงกลมได้นักเรียนต้องรู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตมันต้องเป็นยังไงกินอาหารได้หายใจได้เคลื่อนที่ได้ใช่ไหมออกลูกออกหลานได้ที่เราเรียนมาแล้วต่อไปเปลี่ยนดินสอแท่งใหม่หรือเปลี่ยนสีแท่งเปลี่ยนสีใหม่เลยนะคะครูจะสั่งใหม่ ให้นักเรียนกากบาทสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งที่ไม่มีชีวิตมันก็ตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตมันจะไม่หายใจ นักเรียนหาดูอะไรไม่หายใจมันเคลื่อนที่ไม่ได้ มันจะไม่ออกลูกหลาน มันกินอาหารไม่ได้ มันเติบโตไม่ได้ นักเรียนหาเจอไหมคะทุกคนกากบาทเลยค่ะ อะไรไม่มีชีวิตมั่งสวนสัตว์ มีชีวิตไหม บ้านมีชีวิตไหมนักเรียนคิดเองนะคะ ต่อไปหาดู นะคะ อันนี้คืออะไร คือการสังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะลักษณะของสิ่งมีชีวิตต้องเป็นยังไง หายใจ กินอาหารเจริญเติบโต ออกลูกออกหลาน ขับถ่ายได้และเคลื่อนที่ได้นะคะ อันนี้ เรื่องสิ่งมีชีวิตนะคะจากหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเสร็จแล้วในชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าสรุปได้ว่าไหมในชั่วโมงนี้ในการเรียนสิ่งมีชีวิตมันแบ่งเป็นอะไรสิ่งที่มีชีวิตเป็นคนสิ่งที่มีชีวิตเป็นสัตว์และสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นพืชเพราะนั้นลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไร มันต้องทำไมได้หายใจได้กินอาหารได้เจริญเติบโตได้และออกลูกออกหลานได้ขับถ่ายได้และเคลื่อนที่ได้ประโยชน์จากการที่เราได้เรียนเรื่องสิ่งมีชีวิต และลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นนักเรียนจะรู้ว่าสิ่งไหนมีชีวิตนะไหม สิ่งนี้ไม่มีชีวิตหรือสิ่งนี้มีชีวิตนักเรียนก็เอาลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราเรียนไปในชั่วโมงนี้ไปดูไปคิดดูว่า ตามที่เราได้เรียนไปไหมว่ามีชีวิตไหมหายใจได้ไหมเคลื่อนที่ได้ไหมนะคะประโยชน์ของการเรียนวันนี้ก็คือเอาไปใช้สังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราว่าสิ่งใดมีชีวิตสิ่งใดไม่มีชีวิตนะคะส่วนชั่วโมงนี้คุณครูก็จะจบเรื่องสิ่ง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตแค่นี้คุณครูก็จะให้กันบ้านนะคะนักเรียนเปิดกันบ้านชีตหน้า3นะคะชีตหน้า3ที่เป็นรูปจรวดนะคะเห็นไหมคะทุกคนนะ อันนี้การเรียนวิทยาศาสตร์เราต้องสังเกตใช่ไหมคะเมื่อกี้คุณครูติ๋วสอนแล้วเราสังเกตสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตแต่วันนี้คุณครูให้การบ้านนักเรียนลองจำแนกภาพที่คุณครูให้มันจะมีจรวดมียานอวกาศมีดาวมีมนุษย์อวกาศนักเรียนลองจำแนกภาพสิคะจำแนกได้ไหมว่าภาพไหน มีเท่าไรมีเช่นมีจรวดอันไหนเป็นจรวดอันไหนเป็นยานอวกาศอันไหนเป็นดาวนะคะแล้วก็ใส่จำนวนมานะคะคุณครูหวังว่าทุกคนคงจะได้ จำแนกได้ถูกต้องและได้ประโยชน์จากการเรียนวันนี้นะคะต่อไปในชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนในเรื่องลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตนะคะเราจะมาสังเกตกันว่าลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้หวังว่านักเรียนคงจะสนุกในการเรียนนะคะแล้วก็เอาประโยชน์ที่ได้ไปใช้สังเกตในสิ่งที่คุณครูสอนมาในเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย